ตีนวล เป็นไงหืม นอนกิน เป็นหมาที่ เป็นหมาที่ ขยันในการกินมาก ยังกินยังนอนเลยอ่ะ ดูดิ ข้าวเต็มชาม ไม่เคยลุกขึ้นมากินเลย ไม่เคยลุกกินข้าวเลย กินข้าวทีไรนั่งนอนทุกที ว่าไง ใช่ไหม หนูยืนไม่ได้น่ะ หนูเจ็บคอใช่ไหม หนูต้องนอนกิน ใช่ไหม อืม กินข้าว ถ้ากินข้าวเขา เป็นหมาที่ขี้เกียจมาก กินข้าวกับหมูอบ กินดีกว่าคนอีกเธอ จะถ่ายหนูทำไมอ่ะ หนูจะกินข้าว หนูเขินหมดเลยนะ ใช่ไหม หนูขอส่วนตัวได้ไหม หนูขอกินข้าวกันแป๊บนึงนะ กินข้าว ได้ ข้าวเต็มจาน ก็จะกินเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะหมดละ